สวัสดีครับ อันนี้เป็นบรรยากาศข้างหน้านะครับ
พาดา
ก็พี่ชาลีนะครับเมื่อพี่อนุวัฒน์นะครับ
หลายคนมาให้กำลังใจพี่อ๋อนะครับ
จะเดินมาอะไรเห็นแล้ว
ก็มาให้กำลังใจพี่อ๋อด้วยนะครับ
พี่ชาญชัยนะครับ
เดี๋ยวรอ
เพิ่งมาถึงเนาะ
อันนี้ แอดชาญชัย
ชาลีของเรานะครับ
น้อง
เดี๋ยวพี่ชาลีก็วันนี้จะเดินทางไปกกอกกับพวกเราด้วยนะ
โอ้โหไม่ได้เตรียมเลยเลยเนี่ยทีแรกไม่ได้เตรียมเลยทีแรก
ด้วยนะครับ
เอาเหรอ
ทีแรกบอกพี่อนุวัฒน์ว่าจะไปนะ
เอาพี่นวัดว่า
พี่แอดมานาแล้วก็พี่ชาลีเพิ่งมานะครับ
น้ำแบบตอนนี้ฝนตก
อ๋อ
มาให้กำลังใจพี่อ๋อนะครับวันนี้
ก็ก็ลงไม่เตรียม
ตอนนี้พี่อ๋ออยู่ข้างในแล้วนะครับ
โอ้ฝนตกก็ไม่เป็นไรก็ไปเถอะนะครับไป
จะให้ไปป่ะล่ะ อยากจะให้ไปไหม
ไปสิ
จะไปผมก็ต้องไปเอาเสื้อผ้าก่อน
เออได้เดินทางพรุ่งนี้เช้าแล้วกันโอเคไหมพรุ่งนี้เช้าตีห้าเจอกัน
โอเค อ่า ได้อ่าถ้าพรุ่งนี้โอเคเลย
เดิน อ่ะโอเคงั้นพรุ่งนี้ไปพร้อมกัน
ผมก็ต้องไปเตรียมอะไรก่อน
โอเค
ใช่ไหม
สรุปเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพี่จะเดินทางไปกับ
ไปหาร่มก่อนเนาะ
ลุง
อ่า
เดี๋ยวเราไปหาร่มอยู่ดีกว่า
ชาลีนะครับสตอรี่
เนี่ย
เนาะพรุ่งนี้เช้า
อ๋อมันจะล็อกในรถรถจะล็อกเนี่ย
ตอนตีห้า
ร้อนเหรอครับพี่
เออมัน
สวัสดีครับ
เพราะว่า
อยู่ตรงนู้นสวัสดีนะครับนะ ป๋ามา
ชาลีสตอรี่ครับ
ชาลีสตอรี่ได้ข่าวว่าจะไปกกอกเขาด้วยใช่ไหมครับ
ก็
<laughs>
ที่แรกก็เตรียมตัวแล้วที่ ทาง
ใจพี่อ๋อสู้ๆคุณเจดี
อนุวัฒน์บอกว่า เดือนหน้าเขาจะมาเออไปพร้อมกัน
ครับ
อ๋อ อันนี้มีช่อง YouTube ด้วยไหมครับเนี่ย
ก็มีแต่ว่าผมไม่ได้คือผมไม่ได้ทำมานานแล้ว
อ๋อไม่ได้ทำมานานชื่อช่องอะไรครับ
ชาลีสตอรี่
อ๋อ
ครับ
เมื่อวานผมก็มานะมาจอดตรงเนี้ยห่างเงียบเลย
อ๋อ เอาเงียบเลย
โกโกไลขอไลน์ครับ
ก็บ้านเองบ้านผมคุณมานาไปหน่อยบ้าน
ขอไลน์ขอไลน์
อ๋อ
อยู่ใกล้ๆกัน
ใครใคร
ทำทำทำ
เป็นเพื่อนพี่อนุวัฒน์
ทำทำไอ้นุ่นนวดแบบพี่ป่ะ
ไล่ผมเหรอ ไม่แก แกตอนเนี้ยแก ตอนเนี้ยไม่ต้องทำอะไรครับตอนนี้แกอยู่เฉยๆ
ไม่ผมผม
อ๋อ
ตอนเนี้ยอยู่ในกองเงินกองทอง
ไม่ ผมตกงานมาสามปีแล้วเนี่ย
ครับผม ที่อ่า อ่าพี่พี่พี่ดาบมากายบอกว่า สวัสดี สวัสดีพี่ชาลีไปกฐินด้วยกันนะ
อ่า สวัสดีครับจาก
นะ ดาบมาไกลเนาะมันน่าจะรู้จักกันใช่ปะ
รู้จักครับ
รู้จักกันเนาะอ่าดาบมาไกลวันนี้ท่านก็คือ
สวัสดีครับพี่หยกนะครับสวัสดี
ทำงานนะครับนะ
ทุกท่านที่
นี่
บอกบอกบอกพี่ดาบพรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมจะไป
น่ารักนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวขอทีมไลฟ์ใหม่ก่อนดูดูดูไลฟ์หน่อย ผมทำไลฟ์ในการจะดูไลฟ์
อ๋อจะไปกกอกด้วย
กลัวว่าตอนนี้ก็
ครับ
รายละเอียดก็
อ่า
อัยการให้คุณรู้ตัวตนแล้วกันแต่ว่าแดดก็เริ่มร้อนแล้ว
คนไหนที่จะเอาของไปทำบุญทำบุญฝากใส่รถได้ด้วยเนาะ
เออผมผมผมโอนแล้วครับ
เดี๋ยวมานั่งหลบอยู่ตรงนี้
อ๋อโอนแล้ว
ผมโอนไปทำบุญ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาถ้าเขาจะฝากของฝากอะไรไปอะครับเออ
ทำคือว่า ครับครับครับ
นะก็ลองดูนะครับ ลองติดต่อพี่ชาลีดูนะครับนะ นี่เนี่ยพี่ชัดเราก็กำลัง
โกโกไลท์ ตอนนี้พี่อ๋ออยู่ข้างในนะครับมาถึงแล้ว
ถ่ายคลิปนะนี่ก็เป็น YouTube นะใหม่ๆ
ตอนนี้ขนาด
อันนี้รถใครเอ่ย
นี่ก็บ้าน บ้านอยู่ใกล้ๆกัน
ที่ยูทูบสายลุงพล
อ่า
สวัสดีครับ
กัปตันไหนกัปตัน
อันนี้แฟนคลับนะครับ
กัปตันกัปตันรับรับ
ดูไลฟ์อยู่
หน้าคุ้นๆเลยครับ
ไม่บริวารผมอยู่นี่พอดีผมมาจากตลาดไทย
อ๋อครับ
อ๋อนี่
รู้จักทุกคนที่น้องก้าว
แฟนคลับนะครับ
มี
ขอบคุณที่การใจ
โอ้ขอบคุณครับนี่มีเอฟ
พี่มานา
ซี
อ๋อพี่อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาพี่อ๋อมาด้วย
ใครมาครับทุกคนใครมา
มาอะไรกันครับมีเยอะแยะเลยขอบคุณนะครับขอ๋บคุณครับแฟนแฟนคลับแต่ไม่เคยเม้นดูอย่างเดียว
อ อพี่อ๋อ พี่อ๋อมาแล้วนะครับ
โอ้ครับครับ
นี่มีทีมงานมาให้กำลังใจนะครับ
พี่สลาไปไหนพี่สลา
อ่ะอีพี่สลับไปไหน
ผมไปก่อนครับ
สงสัยไปเอาไปครับผม
ครับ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 ผม
ขอบคุณมากครับพี่
อ่าหลบหลบรถหน่อยเลยหลบรถหน่อย อันนั้นพี่ออกมาแล้วพี่ออกมา นี่คือไงนะ
นี่ก็วิ่งวิ่งออกมาแล้ว
ฮะอ๋อเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่ยังไม่มาครับอ๋อ
เจ้าของคดียังไม่มา
เจ้าของคดียังไม่มาครับไม่เป็นไรแล้วพี่อ๋อกินข้าวยังกินข้าวกับแม่
กินแล้วครับกินแล้ว
บ้านไปแล้ว
กินอาหารนั่นแหละครับที่โรงแรม
อ๋อ อ๋อเขากินโรงแรม
นะครับล่าสุดตอนนี้พี่อ๋อก็ออกมาแล้วนะครับผม
ครับ
ออกมาแล้วเลย ยัง อะไรนะกัปตัน
เมื่อกี้
อ๋อยังไม่ได้เข้า
ประตูเฉยๆแต่
มาถึงกันกี่โมงครับเนี่ย
มาแต่เช้าครับ
โอ้ก่อนแปดโมง
ต้องขึ้นก่อนครับเดี๋ยวไม่ทันครับ
ขึ้นก่อนเลยไหมครับ ขอบคุณมากครับที่มาให้เป็นกำลังใจกันนะ
ครับ
เรามาตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายนะครับ
เฮ้ยไม่มีวันสุดท้าย วันนี้
วันนี้
วันนี้เราจะเดินทางกลับกกอกกันแล้ว
วันวันนี้วันเดียวเราจะไม่มีอีกเลย
ไม่มีครับไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับเอาขอบคุณมากคุณพิชาญมากครับมีอะไรจะให้กำลังใจพี่ไหม
นะครับผมกินข้าวเยอะ
โอ้ มีอะไรไปฝากไหม
กาแฟโอเลี้ยงไหม
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่ชาลี
คือคือเรายัง
เจอกันสามครั้งเนี่ย
สามครั้งแล้วนะครับ โอ้โหดูครับครับ
ที่ที่ว่าไปเอาพระพุทธรูป
อ๋อที่ไปเอา
ปรากฏนะ
อ๋อครับครับผมครับผมพี่ตลาดสวัสดีครับ
พี่ตลาดสวัสดีครับ
รอเจ้าหน้าที่แล้วก็เออ รอพี่เออ
จะเลื่อนอีกไหม
ครับ
สวัสดีครับ
เขายังอยู่ถ้ายัง ไม่รู้เดี๋ยวเราดูเราดูอัยการเขาจะเอาไงต่อเราก็ยื่นยื่นขอความเป็นธรรมไปก่อน
ไป
ประมาณนั้นนะครับ
ผมก็อยู่ติดกับ
อยู่กับพี่มานาเหรอ
บ้านมานา
เมื่อวานก็จะมาหลายคนเนาะแต่ว่า ที่ปู่มณีก็ว่าจะมา
ก็มาใกล้ๆกัน
ไปเลยเนาะ
แต่ก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราก็ได้เห็นว่าเรามา
ชาแนล
ครับผมอย่างน้อยก็รู้แล้วว่า เรามาตามนัด
มาก่อนนัด
นัดมาแล้วนะ
ได้นัดมาพอดี
เมื่อก่อนผมก็ไปกลับมาไป
เสร็จแล้วเหรอพี่หลวง พี่หลวง
แล้วพี่พี่พี่อ๋อเสร็จแล้วเหรอ
ยังเลยยังไม่ได้ยื่นเรื่องเลย รอแป๊บนึง
เออเขาบอกว่ามีไม้ใหญ่แย่รอดแล้ว
เต็มรถเลย
เดี๋ยวยกใส่หัวด้วยยกใส่หัวด้วย
มาเต็มกระเป๋าเลย เออ
ผมอยู่ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย
ยังมายังมาไม่ถึง
ผมวิ่งตรงอย่างเดียวเลย
ทางเดียวกันนั่นแหละ
ทางเดียวกัน
ไม่ถึงเลย
วิ่งตรงมัน มาบ้านเนี่ย
เออ
อ๋อไปตึกหลัง
เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ตอนนี้พี่อ้อมก็มานะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อ๋อเขาบอกว่าคุณนัตตี้มาบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอพี่เลก่อน รอพี่เลก่อนรอพี่เล ไม่อยากออกส่งไม่ประสงค์ออกนาม
น่าจะไปติดต่อเอกสารเรียบร้อยนะแต่ว่าทาง
นี่นะครับแฟนคลับ พี่ชาลีพี่สละแอดมานานะครับกัปตัน พี่ชันชัยโกโก้ไลท์นะครับ แล้วก็แฟนพี่อ๋อด้วยนะครับ
จะบ้าติดหลังคานี่
แล้วก็พี่อ๋อนะครับออกมาทักทาย แล้วก็มาให้กำลังใจนะครับ กลุ่มที่มาให้กำลังใจพี่อ๋อนะครับ
ยังยัง
พี่อ๋อนี่เสร็จแล้วมากลับวันนี้เลยใช่ไหม
ครับผมกลับเลยครับ เดินทางกลับวันนี้เลยนะพี่อ๋อเนาะ
แดดร้อนร้อนเนาะเราจะเก็บตรงไหนดี ตอนนี้
บรรยากาศวันนี้ครับทุกคนขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ
ผมมาทีหลังผมก็ถ่ายเอา สัมภาษณ์นาทีก็พอแล้ว
ขนาดเห็นไหมเครื่องผมน็อกไปแล้วเนี่ยเนี่ยเรียบร้อยเครื่องผมน็อกไปแล้ว
ก็ขอบคุณนะครับที่ทุกกำลังใจที่มากันวันนี้เนาะ
ครับ
ขอบคุณพี่ๆน้องๆเรายูทูบเรานะครับเนาะ
ครับผม
อยู่ด้วยกันมา หลายวันนะครับ ขอบคุณครับวันนี้คงจะได้กลับกกอกสวัสดีครับ วันนี้ผมจะเดินทางครับเฮ้ยเดินกลับกกอก
ตอนนี้ยังรอนะครับยังรอ
ตอนที่ที่ที่โบราณน้ำท่วมไหมโดนป่ะ
มันจะท่วมใหม่เหรอ
ไม่ไม่ตอน
มันเก่ายังไม่แห้งเลยนะ
เอาอันเก่าพี่เอากระโดนแล้วใช่ไหม
นาไปหมดเลยนะเกือบถึงบ้านอ่ะมันบ้านพี่อยู่ฝั่งบ้านพี่อยู่อย่างนี้ ไอ้น้ำมันขึ้นมาถึงเนี่ย
โดนเฉพาะที่นา
นี่นาท่วมเลยยังไม่ยังไม่แห้งเลย เดี๋ยวเข้าไปในกันเลย
ครับสวัสดีครับพี่
ตอนนี้หลังจากเขามาทักทายกันนะครับที่กำลังเที่ยว
ครับพี่อ๋อกำลังเข้าข้างในนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ